สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วย กินดี อยู่ดี มีสุขกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียน คุณครูแต้วมีเพลงมาฝากนะคะ เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ ครูแต้วจะร้องเพลงให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูแต้วนะคะ เพลงอาหาร อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลาผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาลหวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง ค่ะ รอบต่อไปให้เด็กๆร้องไปพร้อมกับคุณครูแต้วเลยนะคะ แล้วทำท่าประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อาหารมื้อหลักมีผักมีปลาผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาลหวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง โอ้โห เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ทำท่าประกอบเพลงได้น่ารักมากเลยค่ะ เด็กจ๋า เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปกลับมาให้คุณครูแต้วดูด้วยนะคะ ตอนที่เด็กๆร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว นม หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน หมู่ที่ 3 เกลือแร่ ได้แก่ผักต่างๆ หมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ผลไม้ต่างๆ และหมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์นะคะเด็กๆ วันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าเด็กคนไหนรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นั่นก็คืออาหารตามหลัก5หมู่เลยค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และแข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กคนไหนรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ร่างกายก็จะเกิดโรคและเกิดโทษนะคะ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน และร่างกายก็จะอ่อนแอด้วยนะคะเด็กๆ วันที่3 เรามาเรียนรู้การล้างมืออย่างถูกวิธีกันนะคะเด็กๆ เรามาดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังมือถูฝ่ามือ 5. ถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และ 7. ถูรอบข้อมือนะคะ เด็กๆจ๋า อย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ในมือเรา ถ้าเราไม่ล้างมือ เชื้อโรคก็จะอะไรคะ เข้าไปในท้องของเราเวลาเราหยิบจับกินอาหารเข้าไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การแปรงฟันและการทำความสะอาดร่างกายกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแปรงสีฟัน แก้วน้ำ ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปากนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าแปรงฟันอย่างถูกวิธี เป็นยังไงบ้างนะคะ แปรงผิวฟันกรามทั้งซ้ายและขวา เอียงขนแปรง 45 องศา ขยับแปรงไปมาเล็กน้อย ทั่วทั้งปาก แปรงผิวฟันด้านในของฟันแต่ละซี่ ฟันบนปัดลงล่าง ฟันล่างปัดขึ้นบน และแปรงลิ้นเพื่อกำจัดแบคทีเรีย เด็กๆจ๋า เด็กๆปฏิบัติตามทั้ง 5 ข้อนะคะ เพื่อฟันเราจะได้สะอาด จะได้ไม่อะไรคะ ไม่เป็นฟันผุค่ะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสุขนิสัยในการขับถ่ายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ห้องก็คือห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ เด็กๆนั่งบนโถส้วม ไม่เหยียบโถส้วมนะคะ 2 กระดาษชำระที่ใช้แล้ว ให้ทิ้งลงถังขยะ 3 หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว ให้กดชักโครกทุกครั้ง และ 4 ล้างมือให้สะอาด หลังการใช้ห้องน้ำเพื่อความสะอาด แล้วเช็ดมือให้แห้ง เด็กๆจ๋า ฝึกทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่โรงเรียนนะคะ มันจะได้เป็นสุขนิสัยที่ดีต่อร่างกายของเราค่ะ วันนี้ครูแต้วมีเกมมาฝากเด็กๆ คุณครูแต้วจะมีภาพอาหาร 2 ภาพมาให้เด็กๆลองทายกันว่าอาหารชนิดไหนมีประโยชน์ควรรับประทานมากที่สุดนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆ แล้วภาพนี้ล่ะคืออะไร ระหว่างนมกับน้ำอัดลม เด็กๆจะเลือกดื่มอะไรคะ ช่วยคุณครูแต้วตอบหน่อยค่ะ ตอบนม เก่งมากเลยค่ะ เพราะนมมีประโยชน์มากกว่าน้ำอัดลม ดื่มแล้วร่างกายจะได้แข็งแรงโตไวด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ มาดูข้อที่2เลยค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ช่วยคุณครูแต้วตอบหน่อยค่ะ ว่าเด็กๆจะเลือกอะไร ระหว่าง ขนมกับเนื้อสัตว์ เด็กๆตอบเนื้อสัตว์เก่งมากเลยค่ะ เพราะเนื้อสัตว์มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเอง ต่อไปข้อที่3ค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ระหว่าง ผลไม้ ผักผลไม้กับอมยิ้ม เด็กๆเลือกอะไรคะ ใครตอบได้นะ โอ้โห เลือกผักผลไม้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะผักผลไม้มีประโยชน์ มีวิตามินต่อร่างกาย ช่วยให้เด็กๆขับถ่ายได้ง่ายใช่ไหมคะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ เกมสนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้ทั้งร้องเพลงและเล่นเกม กินดี อยู่ดีมีสุขไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำวิธีการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแต้วลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย